เนาะตาเนาะ เดี๋ยวว่าคนมวยหรือบ่เอาแต่เลือๆแล้วเนาะ เออ อ้อเบอร์อ้อเบอร์ นี่ นี่เลิกนี่ยับตัวน้อยสักดอลลี่เนาะ เดี๋ยวจิบดูจิโคเมื่อพัติมุดเกาะปัวพอกว่าเดนเนาะหรือกว่าเราเต้ามุเสไพ่
Okay.
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว เพื่อเมาชอมันเนาะ ชอกาเด เตลกาเดมีบะเตลเฮเดมีบะเนาะ ชอเนี่ยปุยพลอได้ทวาเดเนี่ย ปุยปาลชอมีพลอได้ว เอาไปมาเกี่ยวมิวลาพลามเนาะกว่าเปียเดเนาะแม่มาใส่อะไร ว่าไม่ วีวันนี่แม่เกี่ยวใส่อะไรเนาะแม่ก็มีมีบ้าแม่กูอ้อแม่ กันเนมัวแม่ข้าเชื่อที่ว่าเนาะเขาว่าที่ แม่เกี่ยวใส่อะไร เกี่ยวเสือชอว่า ก็ข้าเปียเดนี่ ตาข้าชอขันมอเนาะ ข้านี่แต่ละบ้าป่ามันนี่ขี้ชีบ่ข้าป่ามิวเขามาเกี่ยวเนาะที่ดีว่า ข้านี่บ่ข้าวนี่ ปกมาเกี่ยวมิวว่าปก ชอรละมอเนาะ แกกว่าเปียเนาะ แกนี่ชอลีเนาะที่เนี่ยบัตรคือเก ที่คือวันนี้บัตรคือเลมูนอนนละมอเนาะ ที่คือไม่วันนี้ บ้าคา ก็โกน ว่าชอรุสวามะ ชอเข้าบ้านดอกเนาะ มันมัว แค่ที่สองคูแล้ว ไม่คูสิ มีอะไร รอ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 ได้ ปะปะปะ ขาได้ขายมาเนื้อหมูนี่แหละ ขาเจียวเนาะเสือจิ้วคันนี้แหละ ปะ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  แม่เนื้อ เขาขาว่าปะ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 เนาะนี่ขี้ชีมอแต่ว่า
Okay.
ปะนี่ขี้ชีเนี่ยวิวิเบเบ ถือว่าถือว่าที่เนี่ยบ้านเนาะ เขามาเกี่ยวไม่วันเนี่ยชอได้เลย ถือ โอ้ขอนอปนิคีชี ปูเคลามิลนองควาลิสัดสัดเลยจันน่ะ ดีซีดแกถัดดอกเลยเลยได้เลย เว้ นะจอเซ่เบอร์เบอร์ละมั้งคือ แกถ่ายน่าจอมือมา เมื่อวันนอวันดีว่าเนาะเมื่อได้มันอยากจะได้บ่ละ โอ้พี่เกที่เนาะ เราเลย อืมอ่าชอบนอนเลย อืมนอที่ นี่ก็เสีย คือลีคือลีเนาะโจโคดือไก่ทอลี มันดือโจโคดือกรีเลย แกเอาโกโกบ่ดือโจโคดือบักไก่ทอ ยังมาหลอติกลา ว่ามีนอที่ดีว่ามือหาหรอ จะมือทูนี่ว่ามีนอที่ดีว่า โอ้ย ที่ฉันนั่นตัวเดียวเลยก็แล้วพลายจะอีบ้า เจ้าก็เจ้าตัวเพื่อนได้บ้าแกไทย เอ้ย
哎哎
เออขอได้มั้ยเนาะ มาขอแล้วแกเราเจียนะ มาพ่อใหญ่เนาะ
Okay.
อืมไว้มา ว่ามันหรอกูพี่ อยู่อยู่กัน
เลยอ่ะ
นี่ เออวันนี้คืออืม อ่าพ่อใหญ่เราก็ได้เหมย อ๋อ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  กูกูกูเจ้า กูไปยัง อ๋อบูบูหรอวะดูหู เออขอเลย ขอเทเราได้ไงขอเทเรา เพราะเราวันนี้ ที่เราเริ่มอ่อนเท่าไหร่ กันหน้าเปียที่กันแล้วสมัครครอด แต่ที่มันเราเสียว่าใหม่เราบ้าบัวที่ว่ามีแต่มาหน่อย แต่ไม่เสียเดคอมเมนต์รอแกเนาะ แต่เปียเราสามารถมาหน่อยบ้านเนอะ แต่ที่เราเสียเลยเขาเนี่ยว่า กันแล้วต้องคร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 เลี้ย ว่าภาษากว่าจูกว่าจูสิกว่าจูกลอดพลดบาดป่วย พลาไปเนาะ พวกมาเลยภาษาที่ ว่าเราดูแลซอสวาสวาสวาเลย เฮ้ยสวาเลย แต่เราบอกของมึงก็ทุกคนแม่ พี่ประมาณหรอครับนี่เปิดปนีเปิดน่าเรียเลย ที่เราบอกสิ่งอย่างแม่มีเนี่ยเปิดน่าเรียเปิดปนีเลยเนาะ ทุกว่าบ้านนะ มาตีป่านะจิ้วว่าได้แต่ อย่างน่าถึงบ้าเกท่าเรา แต่อันนั้นมุงเท่าไหร่จะเจอ ไม่ทีมทีมเราสิดูกับเปิดวอลแล้วเด้อ เพราะของว่าเลือกทีมไม่ซ่อนหรอมาบ้ากลัวกว่าเนาะ ไม่บ้าบัวที่บัวที่ ใครดูเตะป่านะจิ้บุเลยเส้นอย่างรีวันหนึ่งบ้าอ้อบ้า เจ้ ว่าเปลี่ยนเอาเตียวนะจิ้นเลย ว้าเควิจันนายาปุยซอ เตียวได้มือพ่อเควิ พออีท่าเชื่อหอ เชื่อ นอเตอร์ They are not turn. มุชูนะเจ๊ไม่ได้เอามุชู เดี๋ยวที่น่าเจ๊เนาะ แต่คีเซอร์ มาลีนาไปนี่ ชาวฮอตเลยเหรอ วิดวิด ชาวออฟเปียที่เนาะ ผมสวัสดีแล้วด้วย มานักเรียนแล้วเนาะ เอานักเรียน อืมนักเรียนลูกคลิโดหรอลูก โอ้นักเรียนเสื้อที่ว่าเนื้อที่หนึ่งแถวที่ท่อ โอ้โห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  น้ำมูลลี่ เสื้อเนาะสิงเกพูเนาะ โอ้โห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  อันเลยเหรอ บ้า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  เชื่อดุเลย ไอ้ชีว่าแบบนั้น อืม ว้ามาจีวิดีโอชอร์มีดิมาหรอ อ๋อ อืม อร่อย โอ้ เวนเดชอนเนี่ยก็เนี่ยนะ นะทอลบัวเริ่มทอลทางก็ที่ทอเลย <laughs> เย้ เนี่ยก็ก็รอเนาะเราเบท่าเลยมีโน่ ยียีไหนเลยถ้ายังโน่ แทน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  ให้มึงฟูกันนะ
ปวดเต็ดบ้าบนะ
ปัว เมียมีว่าเนี่ยบัสมาว่าน้องจูพูดเนาะ ชอบมีว่าดอก <laughs> เมียดีกว่าจ่าปลอ ว่าน้องอะไรที่เนาะพวกเขาเนาะเป็นนี่ที่ชีแล้วเนาะ นี่ชีว่าเนี่ยเป็นอย่างเราอ้อว่าอ้อว่า เนื้อนะจีเลยเทเตระมาแต่ก็ที่ทอดิ ภาษาอะไรเนอะมีน้องหมดแล้ว เดี๋ยวอย่าบอกขอโจเนาะ บัดใจเย็นๆมาภาษาตาวิ่งบอกขอ จะเจ็บพอเด้อ เดี๋ยวขอควาดอะไรก็เที่ยวเนาะไม่มีมากเราจอเราว่าก็ออย Let's go ภาษาอ้อตะแกเราเนื้อที่เนื้อมือ ไม่มีเดี๋ยวว่าเดี๋ยวบอกอ้อมีแล้วบอกอ้อเราที่ กว่าบ้านนอที่เดี๋ยวว่าที่ก่อน นั่นได้พักยีเลยวันนะ แทนแทนแทน
เด็ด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 
แทนแทนแทน มีมีแบบแล้ว มีมีแบบโหแล้วเนาะ มีแล้วด้วยด่ะ
มิลีนู
ก็มีเหรอ ไม่ก็แล้วใส่ยาพเลยอ่ะ
ว้าวแต่ยังพอเริ่มเมีย
มีมีเดีย กูลงว่าไปแล้วก่อนนะ เบลลี่
เบลลี่เด้อ
ปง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  มีอะไรบ้าง มีเลยมีเลย คือว่าวิลเลียมมิลีนะเขาก็จอดแล้วให้ว่าเดี๋ยวก็ออกอย่างที่นี่ที่นี่ที่เรา มาดอกชั่วโมงนึงมาดอกวีวีเราไม่ก้าวเจ๋อเด้อกินก็เฮ้ยเจ๋อนะ ล้อกะเฮ้ยล้อกะใกล้เย็นล้อกะพอเย็นล้อกะคลอเย็นเนาะ ว่าเลยก็ก่อมั้ง ชอทาวาเดิมมั้งก็ได้ครับ ชอทาวาเดิมเนาะไปจอดเราไปฮะพี่ ต่อเราดูเดี๋ยวเปิดเราก็ไม่ มีก้าวสัญญาณปลดใต้วะ อ้ากูเอ๊ะ แทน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  แทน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  อืม อืม ใช่หรอ ฝีมือจากไหนอ่ะ แต่ว่าปัวมาชาดา ชอกาเกียนะวันนี้ แล้วมาชาแล้วชอกาหรอ แทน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  อืมตะกูด้วย ไว้จีจันได้ไง อืม ชอทาวาเดอร์เนาะก่อนหน้ามีชอทาวาเดอร์ โอ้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  my god อืม เริ่มเลยยากเลยอะ เลยยากเลยอะ เป็นกูกูเลยเลยเนาะ ตาน้องบัวเนี่ย กูเป็นยังจัง
เนี่ย
อืม มีเนี่ยมีเลยละกูพอดบูไป เอาหึงว่าละใส่ไปอะ
Wow. โอ้
เมียเนี่ย
มีตะแกนะ
ฮะ จะใส่ผ้าคอมาดินะ เนี่ยนะเว้ยเนี่ย อืม ปะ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  ว่าเบียร์ด้วย ถ้าชีเจนกูไอ้นะ เออไว้ ถ้าkita kuah di tahu di thon đấy này nó ta nào thao thì thon này nó thì bắt thôi đó nè. Ừ. Ừ. มาปีแล้ววะภาษาเลย จิ้มมันนะจิ้มเนาะ โอ้โหน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะใคร อืม โกโก้ อืม ผมเป็นว่ากับเป้าลือเกินนะชอบด้วยอ่ะอืม อืม ความมาละ อืม nó bé đi, thó là nó là bia rồi. Bia, vì tên là của cha nào là mẹ. Ừ. Mà lại nhà luôn rồi. Người này nhà phạt đâu luôn này. Ừ. Mà nó bé thế. Bia. Cho nhà được bao nhiêu rồi nó mới được vào được. 没有把手机的呢，为咩？Q 的呢？เอออ่าผู้สร้างเนี่ยคิวได้ป่ะผู้สร้างเตียนเนาะก็ละ เดี๋ยวน้องดูน้องดูในคิวได้เนาะ อีผู้สร้างเตียดูวิดูวิละเนาะ
Okay.
มามาตะ เอาเบื่อ ว่าถ้าละดีเนาะอดีอดีถ้าใครอดีเราวิ่งมา อืม อืม เดี๋ยววิ่งมวยเลยเดี๋ยวบ้าขอยืนมวยเนี่ยดูดอกเกตอีกเนาะ เอาขอขอไปก็เปลี่ยนละบี้เบี้ยไม่ถอยอ่ะ อืม บี้มาวิ่งดิละ ตะลุยตะลุยเนาะตะลุยอดีอะเด้อ จิ้มน้ำจิ้ม ขอน้ำจิ้มเลย อืม
เบีย
อืม
อ๋อเลยเด้อ
อืมผัดโอเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอืม เวีย วิธีการเนาะ
ได้ชอบป่ะ ได้ไหม ได้หรอ
เวีย วิธีการเหรอเนี่ย เอาเลย ตาเอาแบบโล อืม แต่เราเป็นนี่โอ้ยอ่ะฉันไหนนะภาษาชนใหญ่ก้าวจอเพื่อเอาชนใหญ่อ่ะ มึงเลยเย่เล่ อ่ะอย่าเด้อ วิอเบ เตเปียเด้
嗯，我这样，
ลิคิออเดีย
好的，
ออเดีย ออเบีย มาสาวเดียวแค่ก็
不打不打，那记录爱把个吧。
บัดจีบาก็ไปเลยเตเปียเด้
เฮ้
嗯，啊啊，七多的来嘛。
อ๋อชิโดนละ อ่า นัมบอคนรอรอเด้อ อืม เลยก็ซอสเซบานเนาะบัว
阿弟把你接的呢。
อุ้ยมาใส่เราได้ เลยน้องไปใส่เราวิ่งวิ่งมาดิ
ว่าวิ่งรถแต่ละว่าหลังก็หลัง
อืม อืม วิดวันเหรอ
วิ่งอ่ะ
อุ้ยเชียร์เตย อุ้ย
那给打女了不打了。
น่าเกลียดอันหนึ่งเหรอเจ้านอนไปในที่หนึ่งเหรอมั้ง
我把你了吧。
อืม อืม เจ้าสอดเสเลยสุยนะดิต้องมาซอยซอยนะ ปว่าทัดบ้าเข้าไปแต่นะจีลงไป อืมแต่บ้าเข้าไป โอ้ยโอ้ยแต่ก็โดดเลยอะไรจะบ้านเลย อ้ามปัว น้องไปดิ อืม เดี๋ยวตั้นเนี่ยขั้วอุ้ยเราเอาชอคู่เนื้อที่ชันอะไรนี่แกตาคู่ลอย
เดี๋ยวเราคนเกี่ยวที่คนที่ไหน
อืม
เย่เย่ဒီဘက်ကကလေးငါဒီချီရတယ်နော်ငါဒီချီ
งานบัดเกียทุนเดีย
อืม อืม
ใบเจียวไม่เอะหรอไปยัง
เอาเนี่ยเลยนะลุง เออไว้เออเนี่ยที่เนอะ สวัสดีอะไร
มาจีเอะ
เจ้านั่นเหรอ <laughs> อืมก็น่าจีเลย
လို့လောကနေ
อ๋อบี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 
อืมไม่หรอมั้ย
တနေဘာ W ဖိမဲ့ရေလေဖိမဲ့တယောပါတယောကပါချောင်းနော်
Okay.
ဘမမဒါကို like ကို share ကို subscribe ကိုติดตาม
หาตัวกูละตอนนี้
哎
哎呀，
那个不要搞就无的了。
nó như là bé nó này có đó luôn đi có bố luôn đi mà
เอาดิดะ
này là
那不管了你。
เอาดิดะ
ông nó tạm nhau nó buồn ơi
เอาแต่ปลาหม้อผัดตัว เนี่ย
ừ quá là rồi á ừ mà hay là sao
嗯，
hay là
不管啊，
ừ nó mới biết là khi bắt tiêu này qua được rồi
嗯，
nó
嗯，
nó tiếc là lắm nha
还是的，
ừ thế thì nhà nó lấy rồi nhà nhà nó lấy rồi quen em mà thế
嗯，不来了，
mấy cái này thôi à nó tiêu gần đây nó
嗯，没得不不要么？
wow này đi ta phải kia orang nhảy bao giờ
เอาก็ตักยา
ừ oh kok ta nó
吃好吃好呢。
โอเคพี่พี่แม่จะช่วยเราจะที่ไหนเก็บบัตรที่ช่วยมาตะปู
Kia là ờ tao này là ba li ôi cái cái là sẽ xí lên nó ta nó cái lời đi ta đâu qua ora vi mà cho hơ cho hơ <laughs> အော်တယ်လေတော့ကဲလာပဲကဲနော်တနော်နေဘောခေါ်မောရတဲ့ဘောတယ်လေလေနော်အော်ဘောအော်ဘောဒီဝေမြတဲ့လိုက်တော့အော်ဘလာတာအော်ဘလေဘလေဘာဘလေနော်ချော်ဘင်းရနော်တကချော်လေချော်ဘစ်အမ်အမ် โอ้เบื่อเนาะ ผมเหลือแต่เนาะ โดนแบบเลย ปอนด้านหมดเลยไป โอ้เบื่อ แต่ละ โอ้วิลีเนาะซีได้เลยลีเนาะที่ไง หลอตัวหลอชอรู้ป่ะโอ้ได้เผื่อๆล่ะ ตัดบอลไง เด เดี๋ยวเต้นเนาะจิบจิเขาว่า เมื่อพัตีผู้ว่าคนมุกก็เดลกว่าดอกเต้ามู subscribe กดไลค์กดแชร์นี่เจอด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเลกว่าเราเนี่ยเรื่องว่าเราก็ได้สามหมื่นมั้งเนาะ สุมัญญาเดี๋ยวมารอมดูเลยเดี๋ยวขอกว่าเนาะ เดี๋ยว โอ้ได้เปิดแล้วเนาะ ตาบลู